พิ่งเคยเห็นค้างคาวใกล้ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ซึ่งดีนะเราว่ามันแปลกใหม่ดี แล้วก็อากาศในถ้ำมันเย็นมากด้วยของที่นี่ เย็นแบบเหมือนเปิดแอร์เลยอ่ะคือถ้าไม่มืดไปเลยแล้ว nature ไปเลยแบบต้องใช้ไฟส่องนะ และถ้าอยากจะให้เป็นสถานที่ที่คนท่องเที่ยวแล้วเข้ามาง่ายหน่อยอะ ติดไฟอย่างเงี้ยดี คือมึงไม่ต้องติดไฟสปอตไลท์ดวงสี่เหลี่ยมให้แม่งสว่าง แต่คือติดเป็นดาวไลท์ให้พอได้เห็น ให้ตาไม่ได้ปรับแสงแล้วเห็นคร่าวๆว่านี่ยังมี mood ของบรรยากาศถ้ำอยู่ คือเล่น เล่นกับดาวไลท์เล็ก ๆ ให้พอมันมี rim light เบาๆสวยมากชอบมาก แล้วแบบทำทางก็ดีเลาะทางหนีไม่ให้ไปใกล้กับหินงอกหินย้อยซึ่งดีมาก อยากให้ทุกที่ทำแบบนี้ เพราะเมืองนอกเขาก็ทำกันอย่างนี้
ตอนนั้นน่ะคือไปนิวซีแลนด์แล้วในถ้ำอ่ะ เขาจะจัดวางไฟแบบเนี้ย
แบบประมาณนี้
ประมาณนี้ แล้วก็เอาจริงนี่น่าจะเป็นถ้ำแรกที่เราเคยไปมา
เคยไปมาแล้วเหมือนกันนะไอ้ถ้ำนั้นอะ
ที่ประเทศไทยที่มันมีเป็น
จัดไฟอย่างนี้
จัดไฟอย่างนี้เนาะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน
อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ